ดูดวงราศีและลัคนาราศีมิถุนครับในเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนเนี่ยนะครับนะเดือนนี้นะ จากที่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแลดู สูญเสียความเป็นตัวเองไปนิดนึง <laughs> เนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยมาหายนะครับมาเป็นเกษตราธิบดีเนาะ ในเดือน มิถุนายนนะครับนะเมื่อวันที่3มิถุนายนนะครับพอช่วงปลายเดือนมิถุนายน23มิถุนายนเนี่ย ดาวประจำตัวย้ายออกนะย้ายหนีไปนะครับก็รู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองนิดหน่อย <laughs> แต่ว่าข่าวดีก็คือเขาก็ยกย้ายกลับมานะครับในวันที่19กรกฎาคมเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยย้ายกลับมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็คุณช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบเข้มแข็งมั่นคงนะรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมีความเชื่อมั่นอยากจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามี power มี energy นะที่พอจะทำได้นะครับมีความมั่นใจนะมั่นอกมั่นใจดีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยแล้วมันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่หรอก ช่วงต้นเดือนมันแย่ไหมมันไม่ได้แย่หรอกนะครับ ได้อิทธิพลดาวพฤหัสที่ทับลัคนาราศีผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนผลักดันเรื่องการงานเรื่องการเงินนะมีความช่วยเหลือโดยเฉพาะใครที่มีคู่ครองเนี่ยที่อายุมากกว่า หรือถ้าอายุไม่ได้มากกว่าแต่เขามี วิทยาฐานะที่สูงกว่าเรานะครับเช่นมี หน้ามีตาทางสังคมหรือว่ามีตำแหน่งแห่งหนในการงานอะไรเงี้ยที่เหนือกว่าเราเนี่ยนะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดี ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะได้อานิสงส์จาก คู่ครองคนรักที่อยู่เหนือกว่าเรานะอันนี้คอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุน ถึงแม้ว่าจะช่วยแบบไม่เต็มที่แต่ก็ช่วยได้นะครับดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาราศีแล้วเป็นราชาโชคเนี่ยส่งผลให้ช่วงนี้นะครับเจอเพื่อนดีนะครับเจอเพื่อนดีไปไหนมาไหนก็มีคนที่ช่วยเหลือนะครับเวลาที่เราไปพบเจอผู้คนนะไปคุยงานไปประชุมไป ประสานงานต่างๆก็ได้รับการสนับสนุนการ support ที่ดีกลับมานะครับก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆการเดินทางอะไรต่างๆก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอย่างดีเลยนะครับอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาโชคเนี่ยยังดูในเรื่องของญาติพี่น้องด้วยนะครับญาติพี่น้องโดยเฉพาะญาติที่เป็นเพศชายเนี่ยก็จะ support สนับสนุนเราดีนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับมิถุนนะ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเรื่องของการเงิน นะครับมิถุนเนี่ยยังเป็นราศีที่ แสวงหาเงินได้นะครับมีไอเดียมีความคิดในการที่จะหารายได้ได้อย่างดีนะครับไม่ขาดตกบกพร่องนะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวช่วง ปลายเดือนเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยก็จะยกเข้ามาทับลัคนาราศีนะครับออกจากเรือนการเงินมาแต่ก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรนะเพราะมาทับที่ราศีมิถุนเป็นเกษตราธิบดีก็เข้มแข็งมั่นคงก็ถือว่าร่ำรวยก็คือเกษตราธิบดีแปลว่าร่ำรวยด้วย เพราะนั้นก็ไม่ได้แย่เป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งนะ สำหรับราศีมิถุนนะครับเรื่องสุขภาพนะอาจจะมีสวิงบ้างนะอาจจะมีแบบเฮ้ยอาการอะไรที่เราแบบ คาดเดาเอาไว้ มันอาจจะ สวิงนิดนึง จากที่คิดว่าจะป่วยน้อยอาจจะอุ๊ยป่วยมากกว่าปกติหรือจากที่คิดว่าจะไม่ป่วยอาจจะป่วย หรืออาจจะ สิ่งที่เราคิดว่าจะป่วยแน่นอน <laughs> แต่ก็ไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลับไปกลับมาแล้วยากที่จะคาดเดานะครับดาวเนี่ยเดินถอยหลังบางทีเนี่ยไอสิ่งที่ป่วยมันไม่ได้ป่วยร่างกาย <laughs> มันป่วยใจนะมันป่วยใจป่วยจิตป่วยใจบางทีเราไปคิดไปล่วงหน้าไประแวงนะอาจจะต้องระมัดระวังในการ วิตกกังวลหรือแพนิคในบางสิ่งบางอย่างไปก่อนนะครับก็แต่ว่าโดยรวมไม่เป็นอะไรมากนะเพราะว่าดาวเจ็บป่วยคือดาวมฤตยูเนี่ยก็ยังอยู่ข้างหลังนะเป็นวินาศอยู่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงแต่อย่างใดนะครับในเรื่องโชคลาภนะก็เป็นราศีที่ได้ลุ้นมากๆนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคก็ทับลัคนาราศีนะครับเดือนกรกฎาคมนะถือว่าก็เป็นช่วงที่ได้ลุ้นอยู่โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะได้ลุ้นมากเป็นพิเศษเลยนะครับในเรื่องโชคลาภนะครับก็ลองไป ลุ้นไปดูในคลิปกันดูแล้วกันในคลิปโชคลาภนะ นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคม68ครับ